มาแล้วไอ้นิกกี้มาหาแล้วนู่น
เออขุดเอาตรงนี้ดีกว่าผมว่า
สวัสดีสิ ท่านคนนะครับที่อยู่ซ่อนเจ้าสายลุยนะครับผม
มาพูดเลยบ้านน้อง ซอยคุณ
ขุดแล้วอันนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะผมว่านะ
แบบไหน
ด้านข้างนี่เนาะอยากให้มันพอดี อยากให้มันพอดีกับตรงนี้เลยนะ พอดีลงมาเลยนะ เนาะ
อืมอืม
ขุดแล้วให้มันพอดีลงมาเพราะว่าเวลาเราเทพื้นเราจะเทเป็นฟุตบาทเลยไหน
อ่า
เราไม่ได้เทแค่ตรงนี้เลย
มันจะ
เราเทออกมา
ไม่ทำฟุตบาทต่อ
เลยเท่ากับคานบ้านเลยเลยเป็นฟุตบาทเลย
อืม มัน
อ๋อตรงกับตรงนี้ลงมาเลย
ถ้าเป็นฟุตบาท
ใช่
อ๋อ
ข้างหน้าก็เหมือนกันเราเทเป็นฟุตบาทเลยเลย
ครับ
เราไม่ได้เท
สอง
เจ็บ
แค่
ข้าง
บิ๊กกุบอลเลยด้วยครับผม
ใน
เอฟ ซี
บ้านนี่เลย
นะครับ
เราต้องทำฟุตบาทเผื่อนะ
ใช่ถ้าเกิดนี่นี่แบบบ้านนี่นะเพิ่นก็มีจะมีฟุตบาทรอบบ้านแบบนั้นเลย
เขาต้องได้ขุดทีแล้ว
เออขุดไปเรื่อยๆแล้วได้อยู่ นี่
ขุด
ได้อยู่ดอก
ไงสิ
ไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ
ขุดตอนเช้าอย่างเงี้ยตอนเย็นก็ได้อยู่
พอดีพอดีกับอัน ใจกล้าเฮ้า
ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ เอาก็มาถมมองที่มันต่ำ
ครับ
เออ นี่ในซี
ไงเอาใส่เลยที่แถวต่ำๆนี่เอาใส่เลย
อ้าวช่างพงก็มาพอดีนะเอฟ
สั่งผมก็มาพอดี
ซีทุกท่านนะ วันนี้ก็จะเป็นการขึ้นหลังคาเนาะ
มากับผม
ขึ้นหลังคานะ
จับคู่ได้แล้วยังพี่นาย
เอฟ ซี
ก็แล้วแต่เจ้าจะพูดเจ้าจะลงหลังคาก็ได้จะขึ้นหลังคาก็ได้
ขึ้นหลังคาวันนี้เรา มีแผนไว้แล้ววันนี้ขึ้นหลังคาให้เสร็จ พอขึ้นหลังคาเสร็จมันก็มีร่มมีอะไรอยู่แล้วทีนี้
สวัสดีนะแม่
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอ ซี นั่นนั่น ตอนนี้แม่ตองก็มาถึงแล้วนะครับผม
น้ำตาลสวัสดีนะแม่ลูก
ดีแล
ทำไม้
ว
หน้าบูดหน้าบึ้ง
เป็นเผลอ
ดีซีท่านคนครับนอนตังนั่งอยู่นะตอนนี้แม่ตองมาถึงแล้วเนี่ยอ้าววันนี้ทำไมไม่ขี่รถจักรยานไฟฟ้ามา วันนี้คนสงสัยคนป่วยขี่ไม่ไหว วันนี้คนป่วยขี่ไม่ไหวนะครับผม
จะ ได้ ได้ได้มุงหลังคานะคะพี่น้อง
มุงหลังคานะครับวันนี้
ก็วันนี้เรามาเฉลยนะคะงบประมาณเนาะ นะคะ
เอออย่าเพิ่งบอก
ก่อน เฉลยเนาะ
ขึ้นแผนแล้ว
งบประมาณนะคะบ้าน น้องน้ำตาลเนาะ หนึ่งแสนนะคะก็มีงบประมาณสี่แสนบาทมีประตูเดียวนะอันนี้คือยังไม่สามารถที่จะ
เห็นหน้าเห็นโลกผู้สาวไปน้ำสบ้า
อยู่ได้นะยังไม่ยังเข้าอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่มีอิฐยังไม่ได้เทพื้นนะคะ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้ทำหลายๆอย่างเนาะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราซื้อมาก็มีหลายอย่างเหมือนกันมีทั้งประตูหน้าต่างเนาะที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้อันนี้เนาะ
สิ่งที่ขาดตอนนี้ก็จะเป็นอิฐ
รวมไปหมดเลย อิฐ แล้วก็เทพื้นค่ะ
อิฐแล้วก็ต้องซื้อทีแพ็คมาอีกเนาะ
ค่ะ
ทีแพ็ค
ก็
ผมก็ไม่ได้ถามได้หนิ
อันนี้ถุงได้ไหนอันนั้นนะ
เก้าเอาไรเวสยามก็ซื้อเอาไว้นี่
เอาแล้วบ่
เอาอะไรไม่
เราจะลุยทำงานกันนะครับตอนนี้น้องไอ้กับตันมายังไม่ถึงนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านวันนั้นแล้ว ส่วนเจ้าสายลุยทำอยู่ด้วยนะครับวันนี้เราจะเริ่มมุงหลังคากันนะครับ มุงมาของน้องเค้กนะครับผมของพ่อน้องกันนะครับ เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับ
ก็มาเข้าไปหมดไปแล้ว ดูเนาะ
บ่บ่บ่หนึ่งสอง
เอาพ่อมาต่อเอาไปไหนนะ
พอดีว่ามันเกะกะนะ
เจ๊กะ
ใช่พูดเหมือนให้คนแถวนี้เลย
พูดเหมือนพูดเหมือนว่านายโพเลย
ใช่
ไม่ได
คน้มาก่อนเลย
แบบนี้ไม่ได้
มาก่อนแค่สองนาทีเอง
เป็นผู้ใหญ่พ่อพูดแบบนี้ไม่ได้
ก่อนเข้าไปตรงนั้นเลย
โยเกือบเป็นถือขากล้อง
<laughs> เอาเลยจะฟาดหัวกันเลย
ล่าสุด เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเห็นรถคันนี้มาถึงตรงนี้นะ เอฟ ซี
น้องปอก็มาถึงแล้วนะครับนู่น
โอ้
เออ
เอาแก้วห้าบาทเด้อ
นี่นะ เอฟ ซี ใครจำ
ล้างกินเนี่ยอันนี้นะ
รถคันนี้ได้บ้างนะ นี่นะครับแต่ก่อนเราก็จะเห็นทุกๆเช้า นะ
น้ำตาลเอายัง
แต่ละคนก็จะ หาของที่ตัวเองชอบกินนะอู้เหลือเยอะเลยเนาะ
นี่เด้ข้าวเหนียวปิ้ง
สวัสดีเอฟ
อ๋อนั่นนั่นนั่นเทพพี่ของเขาแล้ว
ซีท่านนะครับ
ปิ้งก็มีละเหมาเลย
โซเจอร์สายลุยช่างกันเรื่องสวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ
เอาเอง
ที่อยู่ด้วยกันนะครับ
หนูมันไม่มีใครซื้อ อ่ะหนูทำเลยหนู
ยังไง
น้ำตาลได้อะไรกินลูก โอ้โหได้นม นี่อันนี้มันนมห้าชั้นนี่
เขาสิทำโทษคอย
มันกี่ชั้นอ่ะนับดูสิโอ้สามชั้นเนาะ
โอ้โห
ขนมสามชั้น อืม
สามอันบอก
วันนี้ วันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
สามมือสี่
อ้าววันเสาร์ตัวตายแล้วนึกว่าจะไปวันเสาร์
จะกูมันไม่ค่ะ
วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ หยุดเนาะวันนี้
สวัสดี เอฟ ซีน่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่ช่องจอสายลุยทำหยุดหนึ่งสวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ชุดเมื่อคืน ชุดเมื่อคืน
เราก็เริ่มลุยทำงานวันนี้ครับวันนี้ มุงหลังคาให้เสร็จนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับผมน้องกับตันน้องไอยังไม่เห็นมานะครับวันนี้นะครับผม
ยาโจ้นี่แหละยาโจ้ก็ไม่จัก
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ
เปลือง
หมดเลย
สั่งแล้วแล้วเออเรา
เอาใส่ถุง
ฮะ ไปหาผู้บ่าว
กัปตันขึ้นมานะครับผม
โอเคนะเอฟ ซี ท่านนะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดนะ
ตัน กาลาสุดตอนนี้นะครับผมเริ่มทำงานแล้วนะครับผม
แมน
หลังคาให้เสร็จกันนะครับผมอยู่ซอนเจ้าสายเลยครับทุกท่านนะครับ
อ่ะขนมผู้ใดอยากก็กินเด้อ กินบ่ฮัม
อืม เอาแค่ละ
อะไรลูกเอาขนมมาลูกกินเลย
กินเลยกินเลย
ถ้าใครอยากก็กินเด้อนี่
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
นี่นะคร
เรียกว่าเป็นัการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะ
บ
เนื้อเห่าใจ เรามีวันนี้นะคะทุกคนก็ยิ้มได้เต็มปากนะคะสามารถที่จะ
ไป
เอากินแล้วมันจะซื้อไว้นะ
เอาโทษใส่ถุงเงินอ่ะ ไปได้เฮ้ยจักหน้อยบ่เห็นผู้บ่าวได้กายแล้วนะ
กินแล้วบ่ข้าว
นั่นละ
กัปตันยังไม่มานะครับผม เอฟ ซี ท่านนะครับน้องไอยังไม่เห็นนะครับสวัสดี
เด้ผู้บ่าวก็ได้
เอฟซี ท่านนะครับที่อยู่นะครับนะครับอยู่
เลยบ่
เป็นอ้วนใช่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ซอนเจ้าสาย สายด้วยกันนะครับผม
มันได้ไปเอ็ดงานก็ได้
ก็เข้าสู่ช่อง
เมื่อตะบะขนมบ่
ก็มาจบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันนี้นะครับซ่อนเจ้าสายเดี๋ยวตอนนี้พ่อผมขึ้นลุยทำงานกันแล้วนะครับ
ขึ้นไปเก็บ เล็กมันมีขนาดเหรอฮะ
ไปไม่เจอ ไม่อยู่ใส่เมื่อวานนี่แค่นี้
ชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันนะครับ
กินขนมก่อนเด้อ เล็กน้อยกินขนมก่อนนะเอาแม่มาต่อให้กิน อืม ข้าวพองเนี่ย
ไลค์กดแชร์กดไลค์กันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมซ่อนเจอสายเลยนะครับผมขอกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดดิ่งกันด้วยนะครับ